สวัสดีครับ ฝนลินลินเลยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ จากไทยวัสดุนะครับ มาแล้ววันนี้ช่าง ช่างมา มาสี่คนนะครับ มาสี่คน
มือมือหรือพวกเดียวมือเมื่อเราพอนี่นะ
นี่ นี่ครับ อันนี้ห้องกำลังก่อขึ้นแล้วนะครับ ห้องเลยห้องนี้นะครับ นี่รายงานความก้าวหน้านะครับ
ปลาวิทยาผลนั่นแหละ
อันนี้มุ้งไอ้นี้บานประตูสำเร็จรูปกับบานหน้าต่างสำเร็จรูปนะครับ
น่าจะมือ
อันนี้ฝนตกลินๆนะครับ นี่
แล้วนี่นะ
โอ้ มีนกกระยางขาวด้วยนะครับนู่น
ง่ายพุ่นมือไหนอะไปนะ
มีนกกระยางขาวด้วยนะครับ มียกกระยางขาวด้วย
แทนตรงนี้ก็ได้ได้ก่อนได้เป็นบ่คะนี่
มีน้ำเต็มเลยนู่นนะครับ
ก็เต็มโอ้เรื่องนี้นะ
นกกระยางขาวเพียบเลยนะครับ นี่เลยอุ้ยลื่นลื่นลื่นครับลื่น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 เละหน่อยนะครับ มันตกจะเละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำการปรับนะครับ นี่ก่อเรียบร้อยแล้วรถมาถึงแล้วป้ายทะเบียนเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดนะครับบอไม้ไม้ลอลิง นี่ครับน้องนิวก็มาดูด้วยว่าช่างทำถึงไหนแล้วนะครับ ตามตลอดนะครับ
โอ้ยแค่คนมามาครบเดี๋ยวนะมันมันระวังอยู่
ครับนี่ ดูฝนตกลินนะครับ หน้าหนาวไม่ต้องพูดถึงนะครับ บรรยากาศนะครับ หน้าหนาวไม่ต้องพูดถึงนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับนกกระยางขาวลงมา ลงมาหากินนี่ดูนก มันยังเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวไปดูก่อนเนาะเดี๋ยวพาไปดูนกกระยางขาวก่อนนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยเจอ ไม่เคยเห็นนกกระยางขาวนะครับ บานประตูมาวันนี้นะครับสี่บานสี่ห้องนะครับ แล้วก็หน้าต่างสี่ช่องนะครับ เอามาเป็นชุดเป็นเป็นชุดเอ่อเลยนะครับ <coughs> ตากฝนไม่เริ่มจะเป็นหวัดแล้วนะครับ ทั้งตากฝนทั้งตากแดดนะครับ นี่โอ้นกกระยางขาวมันมาหากินนะครับนู่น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 บรรยากาศนกกระยางขาว เห็นไหมครับ นกกระยางขาว เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไปใกล้ๆก่อน อันนี้ก็มาเต็มบริเวณต้นไม้เลยนี่นี่กระยางขาว อยู่ตรงต้นไม้นี่ครับ นี่กระยางขาว ครับนี่ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมไอตัวขาวๆนะครับ นกกระยางขาว ตรงบริเวณต้นไม้นี่ก็มีนี่ไปแล้ว นกกระยางขาวสวยมากเลยครับ นี่นกกระยางขาวนะครับ บินหากินแหวกว่ายอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่นกกระยางขาวไปแล้ว นี่นกกระยางขาว นกกระยางขาวนะครับ นี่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 เขาบินไปแล้ว นะครับนี่ ก็นี่บินไปก็จับตรงบริเวณหน้าบ้านนะครับนี่ นี่อันนี้บ้านที่จะทำโฮมสเตย์นะครับ ก็เดินลงมานี่ก็ใกล้ๆเองนะครับนี่ เดินลงมาใกล้ๆเองนะครับ นี่ไปแล้วสวยมากครับสวยมากนี่ไงครับ มันเป็นธรรมชาตินะครับถ้ามีนกกระยางขาวนี่ก็คือ นะครับแสดงถึงความ เป็นธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์ นะครับ ยังอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติด้วยนะครับนี่ นกกระยางขาวไปแล้วนี่ครับ นี่ต้องมาดูด้วย ตัวเองนะครับ ถึงจะรู้ว่าเออมัน มันแบบบรรยากาศดีมากๆนะครับมันไม่ได้ไกลจากร้านกาแฟนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรครึ่งนะครับ สำหรับท่านไหนไม่มีรถก็เดี๋ยวเรามีนะครับบริการรับส่งนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็มาดูนะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็ติดตามอยู่นะครับว่า เอโฮมสเตย์พักได้ตอนไหนนะครับทำเสร็จตอนไหนนะครับ อันนี้ช่างก็ตีไว้ว่าประมาณสักไม่เกินสิบวัน นะครับไม่เกินสิบวัน นะครับ นี่นี่นกกระยางขาวสวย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  สวยสวยสวยมากๆเลยนู่นเป็นฝูงไปเลยนะครับสวยมากๆเลยนี่มาแล้วมาแล้ว โอ้สวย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  นี่นี่นี่นกกระยางขาว สวยมากเลยนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับ นี่เขาก็จะบินเกาะอยู่ตามบริเวณ หน้าบ้านโฮมที่พักโฮมสเตย์นี่ครับนี่ จะมาหากินปลากินหอยนะครับกินแมลงนะครับนี่ นี่นี่มาแล้ว สมัยเด็กๆแม่บอกว่า ถ้านกกระยางขาวเนี่ยมันบินผ่านหน้าบ้านหรือบินข้ามบ้านไปนี่ ฝนจะตกนะครับ ฝนจะตกนี่ อันนี้ท้องฟ้านี่สวยมากเลยครับนี่นกกระยางขาวก็ยัง ยังบินอยู่นะครับนี่ยังบินอยู่เนาะ นะครับยังโบกบินอยู่ ห้านาทีแล้ว นะครับคลิปนี้ก็มีนกกระยางขาวด้วย นะครับ ให้ชมถึงธรรมชาตินะครับที่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็มีการก่อกั้นห้องนะครับ แล้วก็บานหน้าต่างบานประตูสำเร็จรูปนี้มา มาส่งเรียบร้อยแล้วนะครับไปซื้อที่ ไทยวัสดุสกลนครนะครับ นี่ช่างกำลังขนลง นะครับช่างกำลังขนลง ครับผม ช่างกำลังขนลงครับ น้องหนึ่งก็มาคุมงานด้วยวันนี้ดีมีลูกชายนะครับ มาช่วยขายน้ำ นะครับ เดี๋ยวเราจะตับทำการปรับนะครับ ให้สะอาดสะอ้านหมดเลยนะครับ ตรงนี้จะไม่เละนะครับ นี่บานประตูสำเร็จ ครับ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะรายงานความก้าวหน้าให้ทราบเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ